หนาว
อ่าอุ้ยนี่ขนาดคุณหนาวนะเออ
หนาว
เออ
น่าเกลียดมากแขนเนี่ย
อ่ะวันนี้เป็นไงบ้างคะมางาน
วันนี้บรรยากาศดีมากค่ะ คือคนเยอะมากๆ
เออ
แล้วก็เห็นที่ Central Chidlom เนี่ยปรับโฉมใหม่ คือเห็นอยู่แล้วว่าเขากำลังจะปรับโฉมใหม่ คือสวยมาก แล้วก็ที่กินชอบเลยก็คือบรรยากาศ vibe อะค่ะ ทั้งกลิ่นทั้ง คืออากาศมันดีจังเลยอะเออ
ครับ
รู้สึกว่าอยากมา ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่ได้มานะ อยากให้มาทุกๆโซนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโซน beauty นะ หรือว่าโซนที่เป็นแบรนด์เนมนะคะ สวยมากทุกคน
เออได้ได้ลองช้อปปิ้งซื้อของขวัญอะไรหรือยังคะคุณกี
อ่าเดินวนอยู่ชั้นหนึ่งชั้นสองค่ะ เพราะว่าเรามาในนามของ
เออ
Estee Lauder ค่ะใช่
เออ
ก็เคาน์เตอร์ Estee Lauder ก็สวยมาก แล้วก็แบ่งเป็นสัดเป็นส่วนมากทุกคน แล้วก็ชั้นบนเหมือนจะเป็นชั้นที่เป็นแบรนด์เนม ก็คือสวยมาก แล้วเราก็แบบสามารถที่จะเดินช็อปทุกแบรนด์ได้เลย แบบว่าเดินได้ทั่วงี้รู้สึกว่าเขาจัดสัดส่วนใหม่ที่ดี แล้วก็สามารถที่จะแบบถ่ายรูปเซลฟี่ แล้วก็เช็คอินได้ด้วย
เออคือไม่จำเป็นต้องช้อปปิ้งมาถ่ายรูปก็คุ้มแล้ว
ถูกต้องค่ะจริงๆคือกินจะบอกว่ามาชิดลมทีไรเราจะมีมุมให้เราได้ถ่ายรูปแล้วแบบอัพลงโซเชียลได้ตลอดเลย
เออ
อืมใช่
เออ อ่ะ ฝากหน่อยค่ะใครอยากที่จะมาแบบช้อปปิ้งหรือมาถ่ายรูปแบบคุณกรีน
ค่ะ ใช่จริงๆทุกคนมาง่ายมากๆนะคะ บอกเลยว่าไม่ต้องขับรถมาแนะนำให้นั่งรถไฟฟ้ามาดีที่สุด เพราะว่าเราจะไม่ต้องหงุดหงิดกับรถติด แล้วเราก็จะแบบว่ารู้สึกว่าเอ้ยวนแบบมาแบบสบายๆ แล้วก็มาถ่ายรูปนะคะ อัพลงโซเชียลของเราอัปเดตต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องแฟชั่น iconic หรือว่าจะเป็นเสื้อผ้าเอ่อเรื่อง beauty นะคะมาได้หมดเลย และกินคิดว่าสำหรับใครที่รู้สึกว่าข้างนอกอากาศร้อนอ่ะโอเคมันอาจจะหนาวกลางคืนเนาะแต่กลางวันมันร้อนเนี่ยก็เข้ามาในห้างได้นะคะ มารับความเย็นในห้างพร้อมกับบรรยากาศสวยๆนะคะไวท์ดีๆนะคะ แต่งตัวดีๆมานะทุกคนแล้วมันจะเข้ากับไวท์ของเซ็นทรัลมากที่สำคัญคือปรับโฉมใหม่คือสวยมากจึ้งมากค่ะทุกคน
เออช่วงนี้คุณกรีนก็สวยจึ้งจึ้งขึ้นเหมือนกันค่ะเพราะอะไรเหรอคะ
ขอบคุณค่ะ เพราะอะไรเหรอคะ
เพราะอะไรเหรอคะ
ก็ก็มีงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ก็เลยต้องดูแลตัวเองนิดนึงค่ะ ก็มาแนะนำ
เออ
Estee Lauder เราก็ต้องสวยใช่ไหมคะ
เอ อนึกว่าแบบว่าเอ๊ะเป็นเป็นคนมีความรักแล้วขึ้นป้ายมีความรักก็เลยสวยขึ้นขึ้นไปอีก
ก็มีแม่ <laughs> แม่ก็รักเพื่อนก็รัก
เออ
แฟนคลับก็รัก
เออ
แล้วตอบคำเดิมจ้ะ
เออเพราะเห็นบอกว่าช่วงนี้แบบหนาวก็มีคนอยู่ข้างๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีผู้จัดการ ก็มีน้องหมาอะไรอย่างงี้ ช่วงนี้ก็กำลังจะมีโปรเจกต์ใหม่ด้วยนะคะทำนะคะ
เออ
ก็ฝากทุกคนติดตามในช่องออนไลน์ของกีนะคะ ไม่ว่าจะเป็น TikTok เอย ไอ จี เอยนะคะ ก็สามารถ support กันได้นะคะ
อืม
ฝากด้วยนะคะทุกคน
อ่ะแล้วหนุ่มคนรู้ใจล่ะคะ
ก็ยัง
จะเปิดตัวเมื่อไหร่ล่ะ
ก็ยังเป็นคนคุยค่ะ ก็ยังเป็นคนคุย เป็นคนคุยที่ก็ ก็น่าจะเข้าโผอยู่
เพราะว่าพอตั้งแต่วันที่บอกว่าเออมีคนคุยหลายคนก็ส่องส่องใหญ่เลยว่าเอ๊ะมีเงามีอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีเงา เขาอ่ะฮะไม่มีเงาเขาเขามีเงาค่ะ เขามีเงาค่ะเขามีเงา
หมายถึงว่าคนก็ส่องว่าเอ๊ะมีอะไรให้จับผิดคุณกรีนได้ไหม
ไม่ต้องจับผิดนะจ๊ะ
อ่า
ขอให้เป็นแบบว่าเรื่องส่วนตัวก่อนละกันเนาะตอนนี้
เออ
เพราะว่าอาจจะแบบว่าต้องให้ต้องให้เวลานิดนึงอะค่ะรู้สึกว่าตัวกินเองก็ยังต้องการเวลาเหมือนกัน และตัวเขาเองก็ต้องการเวลาในการเรียนรู้กันไปก่อน
อืม
ด้วย
อ๋อ happy ไหมคะ
ไม่ไม่
happy ไหม
ก็ happy นะคะก็ happy แต่ว่าเราก็ต้องต้อง
เออ เสียงเสียงจะเปลี่ยนเสียงจะเปลี่ยน
เออขึ้นมาเลยคือตอนแรกแบบเออ ตอนแรกไม่ฟังฉันนะ เออ
เออ
<laughs> ก็ happy เอาเราเวลาเราแบบเราคุยกับใครเราก็ต้อง happy ใช่ไหมเราก็จะไม่ไม่ได้เครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อย่างที่เคยให้สัมภาษณ์ไปว่าก็ก็เขาก็ทำให้เรายิ้มได้มีความสุขอะไรอย่างเงี้ย
เพราะอย่างแฟนๆแฟนแฟนของกรีนก็ค่อนข้างที่จะแบบ เขาอยากเขาเรียกอะไรเขาอยากที่จะแบบลุ้นว่าคนคนนี้เขาจะดูแลกรีนได้ไหม
อ่ะใจเย็นๆนะใจเย็นๆทุกคนค่อยๆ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 เป็นค่อยๆไปค่อยๆเรียนรู้กันไปค่ะก็ก็คุยกันไปก่อนไม่ได้ไม่ได้รีบร้อนอะไรกินรู้สึกว่ายังพูดคำเดิมว่ากินก็ยังคงโฟกัสเรื่องงานอยู่เนาะถ้าทุกคนรู้ว่ากินก็ยังมีเรื่องหนี้สินที่กินยังต้องต้องรักษาต้องเขาเรียกว่าอะไรต้องรักษาวะเหมือนจะต้องต้องใช้จ่ายใช่ค่ะยังต้องเหมือนแบบต้องแก้ไขปัญหาตรงนี้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม กลายเป็นว่าตอนนี้เหมือนชีวิตกรีนเรื่องความรักมันมันไม่ใช่ เพียงหนึ่งเดียว
อืมกินรู้สึกว่ามันก็เดินคู่กันได้ค่ะแต่ว่ากินแค่ให้น้ำหนักในฝั่งของเรื่องงานมากกว่าเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะความรักก็เป็นอีกอีกจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเออเวลาเราเหนื่อยๆเราก็จะมีความรักตรงจุดนี้ที่เขาจะมาแบบ
อืม
support เราอะไรแบบเนี้ยไม่ว่าจะเป็นความรักของคุณพ่อคุณแม่ของครอบครัวของเพื่อนหรือคนที่เรารักก็คือได้หมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่แน่นอนว่า เรื่องงานเรื่องเงินสำคัญเหมือนกัน
อืมเขาเข้าใจไหมคะว่า เขาอาจจะเป็นคนคุยไปเรื่อย
คิดว่าคนคนรอบข้างทุกคน น่าจะเข้าใจเข้าใจกันหมด
ๆอืม
แล้วก็รู้ว่าเราเราแบบเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนเราต้องการ space เหมือนต้องการเราเหมือนต้องการ space ใช่ไหมคะในการที่จะแบบว่าเออไม่ต้องการออกสื่อ
คือณตอนนี้ใช่ค่ะกินรู้สึกว่าก็อยากให้พื้นที่ของเราทั้งคู่อะค่ะอืมเพราะว่ามันก็ยังเป็นสถานะที่เป็นคนคุยที่เราก็ต้องเรียนรู้มันแค่ สามสี่ เดือนเองอะมันยัง <tsk> มีเวลาให้เราศึกษาได้อีกเยอะเขาก็ศึกษาเราได้อีกเยอะเพราะฉะนั้นเราควรจะให้โอกาสทั้งเขาและตัวเราทั้งคู่เลยอะไรอย่างเงี้ยกินว่ามันก็มันก็ play fair ดีนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วกินคือคนที่อยู่หน้าสื่อเนาะแล้วกินแค่รู้สึกว่ากินก็คงไม่อยากจะมีภาพว่ารักอีกแล้วเดี๋ยวเลิกเดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากชัดเจนด้วยด้วยอายุเราขนาดนี้แล้วเรารู้สึกว่า ชัดเจนก่อนละกันอะไรเงี้ยแล้วเราค่อยออกมา เต็มที่กับตรงนี้อะไรเงี้ยค่ะแต่ณณวันนี้รู้สึกว่าก็มันไม่ได้ต้องแบบรีบร้อนหรืออะไรขนาดนั้นถ้าใช่ก็คือใช่ถ้าไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ไม่ต้องไปกดดันตัวเองหรือไปกดดันตัวเขาอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็โฟกัสเรื่องงานเรื่องชีวิตของเขาเราก็โฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องชีวิตของเราแต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะเดินไปด้วยกันไม่ได้นะวันนี้ก็ยังอยู่ในจุดที่ใช่กลางๆคุยกันไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีความสุขไหมก็มีความสุขก็มีรอยยิ้ม
พี่กินขออนุญาตถามเมื่อกี้ที่พี่กินบอกว่ายังมีหนี้สินอยู่ตอนนี้ลดลงไปเยอะหรือว่าเหลือ
ลดลงไปเยอะไหมเหรอคะก็ อาจจะไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะมันก็แบบอาจจะประมาณแบบ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้เยอะมากค่ะคือคือกินต้องบอกว่า ผ่อนทั้งชีวิตอะค่ะเพราะว่ากินไม่ได้แบบมีค่าใช้จ่ายแค่เรื่องหนี้สินอย่างเดียวเนาะมันมีค่าใช้จ่ายส่วนตัวของกินของครอบครัวกิน บ้านกินอีกอะไรอย่างเงี้ยที่ถูกเอาไปรีไฟแนนซ์อีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันมันหลายสิ่งอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นสิ่งที่กินก็ต้องกินได้เงินหนึ่งก้อนมาก็ถูกกระจายออกไปนั่นยังไม่รวมเงินใช้ส่วนตัวของกินเลยซึ่งหมายความว่ากินแทบจะไม่มีชีวิตที่กินจะสามารถเอาเงินที่กินหามาทั้งหมดเนี่ยหามาเนี่ยเอามาใช้กับชีวิตส่วนตัวกินได้เลยกินกลับต้องแบ่งตรงนี้ไปเกินแบบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อเพื่อค่าใช้จ่ายพวกนี้ก่อนอะไรเงี้ยค่ะแทบจะไม่มีเวลาให้ชีวิตกับตัวเองเลยแบบครั้งนี้จะได้ไปเที่ยวครั้งหนึ่งเนี่ยก็ต้องเก็บเงินเพื่อจะไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเรารู้สึกว่าเงินก้อนนี้เราต้องแบ่งไปจ่ายก่อนนะอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งพี่พี่กินเข้าใจที่อาจจะต้องใช้คำว่าเป็นหนี้ไปก่อนไหม
ก็จริงๆถามหลายคนก็บอกว่าอุ๊ยถ้าผ่อนอย่างเงี้ยก็ผ่อนจนตายแหละอืมผ่อนจนแบบมันไม่หยุดอะผ่อนจนจนตายจนแบบมันไม่มีทางจะหมดได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะนอกจากเราแบบได้เงินก้อนมาเลยแบบจำนวนเยอะๆจริงๆอะไรแบบเนี้ย
ซึ่งพี่กินพี่กินทำใจยอมรับตรงนี้ได้
ก็ก็ต้องยอมรับให้ได้ค่ะก็ก็ต้องทำอะไรเงี้ยคือกินก็ไม่อยากมองเป็นแบบว่าพลังงานลบเนาะก็มองว่าที่เราเรามีหนี้สินอันเนี้ยมันก็เป็นการกระตุ้นให้เราต้องออกไปทำงานหาเงินให้เราสู้ชีวิตอะไรเงี้ยจริงๆมันมีคนหลายๆคนที่เขาก็มีชีวิตที่แย่กว่าเราอย่างเงี้ยกินว่ากินอยู่ณจุดเนี้ยก็เป็นชีวิตที่ดีแล้วแต่ว่าเราแค่อาจจะแบบต้องแบกรับภาระหนี้สินที่เราไม่ได้ทำเองแต่เราก็ก็ยินดีที่จะแบบแบบใช้จ่ายอะไรเงี้ยค่ะยินดีที่จะแบบว่าแก้ไขมันอะไรเงี้ยก็ก็มองเป็นพลังงานบวกไปมองเป็นวิกฤตปรับวิกฤตตรงนี้ให้เป็นโอกาสที่ดีไปอะไรเงี้ย
ไม่ได้ท้อมีไหม
ไม่ไม่ได้ท้อค่ะก็สู้ค่ะสู้ยิบตาเหมือนกันก็หนึ่งวันนี้ถ้าเกิดสมมติวิ่งได้สามงานก็จะวิ่งอย่างเงี้ยค่ะเออ
ก็คือถ้าใครมาจ้างจ้างได้เลย
มีอะไรก็จ้างมาได้เลย
จ้างได้เลยค่ะ
เอ อพี่กินเป็นได้หมดนักร้องก็ร้องเพลงได้เออ
ใช่ค่ะ
นักแสดงก็โอ้ย
เออ
ทำได้หมดเนาะ
ปัง
ก็สู้แบบสู้ที่ร่างกายจะไหวคิดว่าก็ไหวอยู่นะยังได้อยู่ก็ติดต่อมาได้เลยค่ะจริงๆก็คือพร้อมมากต้องขึ้นเบอร์ไหมคะล้อเล่น
เออไปสามารถดูในไอจีได้
ถูกต้องค่ะใน ไอ จี TikTok นะคะฝากด้วยนะคะ
เออโอเคขอบคุณพี่กินค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ